ได้
ขนาดหลับตาเล่นนะ
เออ เอาเต่าให้ได้
คลิปนี้ผมจะเอาโฟเวียสไปเลนทองใน rank หนึ่งร้อยยี่สิบ ดาว หรือพูดง่ายๆเอา fighter ไป carry นั่นแหละ แล้ววันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวเพราะผมมากับแก๊งวุ่นวายกับสหายทั้ง ห้า อย่างพี่ฝันดีแมวเขียวน้องกบและพ่อใหญ่เอ็นเชสจริงๆก็ไม่ได้ชื่อนี้กันหรอกแต่ผมอยากเรียกเฉยๆ ผมบอกเลยว่าคลิปนี้โคตรวุ่นวายคอเกมประมาณ ยี่สิบ ที่เหลือคือเรื่องวุ่นวายของพวกผมเอง แล้วตอนนี้ทางช่อง Swake ก็มีเพจแล้วนะจ๊ะก็อย่าลืมไปกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและกิจกรรมจาก Swake นะครับก่อนจะเข้าไปดูในเกมมาทำความรู้จักกับเจ้าโฟเวียสแบบสรุปก่อนนะฮะโดยเจ้าโฟเวียสเนี่ยจะเป็นตัวละครประเภทนักสู้หรือ fighter นั่นแหละฮะพวก rank สูงๆเขาจะนิยมเอาไป offlane กันในตอนที่ฝั่งตรงข้ามมี skill เคลื่อนที่หรือ dash เยอะๆนั่นเองครับหรือพูดง่ายๆผมมั่วบ้านงานเอาไปเลนทอง ส่วน skill ของเจ้าโฟเวียส skill หลักจะเป็น ulti ครับแต่เราไม่สามารถกดได้ถ้าเราไม่ได้แปะสัญลักษณ์ไว้ที่ศัตรูแล้วสัญลักษณ์ที่แปะศัตรูหาได้จากไหนบ้าง ก็มาจาก skill และ passive ของโฟเวียสเองนั่นแหละครับมาเริ่มกันที่ passive ของโฟเวียสเวลาเกจใต้หลอดเลือดเต็มแล้วเนี่ยการโจมตีปกติครั้งถัดไปจะพุ่งไปที่เป้าหมายเดียวแล้วแปะสัญลักษณ์เอาไว้ทำให้สามารถกด ulti ได้ skill ที่เหลืออยู่ก็เหมือนกันครับต่อไป skill ที่หนึ่งใช้แปะสัญลักษณ์เหมือนกันครับแต่ต้องใช้รอบที่สองรอบแรกใช้ให้โดนอะไรก็ได้รอบสองจะเป็นการแปะสัญลักษณ์แบบ เอ โอ อี ต่อไป skill ที่สองถ้าใช้โดนจะทำให้ศัตรูลอยขึ้นแล้วแปะสัญลักษณ์แบบ เอ โอ อี เหมือนกันครับ skill สุดท้าย ultimate พอเรากดใช้แล้วเนี่ยโฟเวียสจะกระโดดไปทุบตัวที่ติดสัญลักษณ์ทุกตัวและทำ damage ส่วน combo ของเจ้าโฟเวียสก็ประมาณนี้เลยครับ skill หนึ่งทุบไว้ตีปกติ ulti skill หนึ่ง ulti skill สอง ulti แล้วนี่ก็เป็นสรุปทั้งหมดแบบสั้นๆของเจ้าโฟเวียสเองนั่นแหละครับเหมือนเดิมฮะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม
ดีเยอะมากตอนนี้
เรามีดิกกี้นะพี่นะเราไม่จำเป็นต้องกลัว
เล่นดี
ไม่ได้ไปเติมหรอกเกมเนี้ยจะยืนเลนจนกว่าจะได้ item
ดีแล้ว Swake การเล่นเกมแบบเติมมันเปลืองตังค์นะ
คนละเติม
<laughs>
ไอ้แมว
อย่าอย่าอย่าตบมุกสิถ้าบาสิบอัดก็เอา
ฮาไหม
พี่ต้องตบมุกให้มันหน่อยเดี๋ยวมันน้อยใจพี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พี่ว่าฮานะน้องน้องไม่ฮาเหรอ
<laughs>
<laughs>
เออ
เนี่ยแมวขำให้มึงแล้วแมว
อุ้ยนางเวก
วิกซาน่าวิกซาน่า
ว่าจะได้เล่นแล้ว
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวพุ่มเดี๋ยวพุ่มเดี๋ยวพุ่มโอ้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 เนี่ยพวกพี่ไม่เชื่อผม
ไปไหนคุยกันก่อนคุยกันก่อนเราอะ
ได้เนี่ยได้เนี่ยทำไมเล่นทำไมเล่นได้เนี่ยเห็นจะได้เลยพี่ฝันโม้ผมเนี่ย
คุยคุย
พี่บอกได้ไง
อะไรอะ
โป๊ะ
พี่ปัญญาอ่อนจริงๆเลย
ได้บ้าอะไร
ออฟซิเดียยิง slow ชิบหายเลยโคตรเกลียด emblem slow นี่เลยให้ตายอะ
พี่ว่าอาร์มอนออกกายภาพแรงปะ
แรงเว้ยแรงมากลองออกด้วยดิ
เฮ้ยจริงเหรอ
ถ้าแพ้ตานี้เลี้ยงหมูกระทะด้วย
ไม่รู้อ่ะแพ้ตาเนี่ยกูตามไปยันบ้านมาเลยอ่ะบอกเลย
เฮ้ย
มาไปเอาเต่าไป
เราไม่
รอแล้วไปเอาเต่าป่าไปเอาเต่านี้มาทำเลนล่างเนี่ยเออ
เฮ้ยเต่าเต่า
ปากกระจอกอย่างเงี้ยแหละพี่ไม่เอา object เลย
โอ้ย
<laughs>
น้องไทยพี่เป็นอย่างนี้นะน้องนะ
มึงทำตัวมึงเองไงแมวเฮ้ย
อืมอ้ามอ้าม
นั่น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 มันแอคแล้วมันแอคแล้ว
อ่า
มันหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วแทงแทงตายแล้วเอาเอาเต่าให้ได้เอาเต่าให้ได้
นี่ขนาดหลับตาเล่นนะเนี่ย นี่ขนาดหลับตาเล่นนะ
เออเอาเต่าให้ได้
<laughs>
นั่นแหละ
ฆ่าแต่โม
จริงแหละพี่แต่ถ้าพี่ซื้อผิดก็ซื้อน้ำเก๊กฮวยเงี้ยมันหวานเหมือนกันแต่ว่าอันที่ดีก็เลือกดีๆก่อนซื้อนะพี่นะอ่านฉลากก่อนซื้อ
อ่า เอา
จริงปะ
เรื่องจริงนะเรื่องจริง
ปุ่ม
อุ้ยไหวไหมเนี่ยทวีไหวไหมเนี่ย
พี่ Swake นี่ชอบโดน
โอเคมันฟิกแล้ว มันมันฟิกแล้วมันฟิกแล้วออฟซิเดียฟิกไปแล้ว
มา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 
ไปก่อนไปก่อนไปไหน
เวกเวกแน่ไปเติมเวกแน่ไปเติมเวกแน่ไปเติมเร็วเร็วเร็วเวกแมวแมวไปดิแมว
ไปไปไป ไปไปเติม เติมเติม เติมไปไป
ไอ้แมว
ไอ
ไอ้
ไป
ไอ
แมวไปดิ
ไปไปไปเอ้ย
แมว
แมว
ไปเด้อไปเด้ออย่าเพิ่งเร่ง
ไอ้แมวไปดิ
สวัสดีน้อง
ไปแล้วไปอยู่แล้ว
มันไม่ตาย มันไม่ตายสวิกยังไง
ทำใจ สวย
อุ้ยพี่โอ้พี่ ปัญหาป้อมตีป้อมตี
อ่าพี่กำลังวาร์ปโชว์เลยโอ้ย
เป็นไรแมว
เฮ้ยมันมาแอคอะไรเนี่ยเพี้ยมาดิ
ได้ปะได้ปะเอ้ยเอาเรื่อง บอกคุณทำไมล่ะ
ไทเกียวรอรวบไทเกียวรอรวบอยู่ตรงนี้
โอเคพี่ตามนั้น
อืม
แล้วปาล์มอยู่ไหนพี่ปาล์มอยู่ไหน
เร็ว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 เอารีบเอาป่านั่นแหละ
อยู่กับตี้อยู่พี่เอ้ย
กดพันอีกให้แม่น มันอยู่ตรงนี้ในนั้นแหละพี่ในนั้นแหละในนั้นแหละ
พี่พี่เชื่อใจผมแม่พี่พี่ไปไล่มันพี่ไปไล่มันพี่ไปไล่มัน
ในนั้นแหละในนั้นแหละเออนั่นแหละโอเคได้ละ
พี่แค่เชื่อมือผมพี่เรื่องง่ายๆแต่วิ่งมันไม่เห็นแหลม
เคลียร์บนเลยพี่
รอรอรอ
เลยเนี่ย
ถ้าเกิดมันถ้าเกิดไม่แหละมันก็แค่ไม่ได้คีปแมวมันคือคือมันก็แค่ไม่ได้ตังค์อ่ะคือมันก็แค่ไม่ได้ตังค์ถ้ามันไม่มา
เออ ฉลาดนะเนี่ยมันไม่แหลมจริง
ถ้ามันไม่
<laughs> มันมันไม่เอ้ยมันรู้ได้ไงอ่ะมันไม่เล่นสักหน่อยอ่ะมันไม่มาเลยเนี่ย
สุดยอดพี่บูสุดยอด
แล้วจะออกไปทำไม
น้องน้อง
ตัวเวกตัวเวกเดี๋ยวพี่ไปเติมน้อง
โอเคพี่พี่ว่าไงผมว่างั้นเฮ้ย ออฟซิเดียปานตีแล้ว
วืดไหมวืดไหมเดี๋ยวมันโดน
ใจเย็นน้องใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มาแล้วพี่มาแล้วอุ้ย
โอ้เยอะว่ะล้างหน้าเล่นล้างหน้าเล่นไปด้วยไปด้วย
เอาดิครับเอาดิครับเอาดิครับไอ้เอ้ย กูเกือบตาย
มันมีเกือบพี่
หมดแล้วมัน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 หมดแล้วแมวมันหมดแล้วมันหมดแล้ว
ตายอย่างเดียวเท่านั้นอ่ะ พี่เชื่อมือผมพี่เชื่อมือผม
มันหมดแล้วเอ็งเอาสักทีดิ
ได้ไหม
แม่งโดนกูอีก
ได้ป้อมนะได้ป้อมนะกีบเข้าป้อมนะ
<laughs> ได้ไหมเออ
กีบเข้าป้อมแล้ว
ไปตีบ้านตีบ้าน
มันจะง่ายกว่านี้โดนโดนมึนก่อนเซ็งมาก
หนูนึกว่าพี่จะยืนดูแล้วพี่ก็บอกว่าพี่เชื่อมือผมพี่เชื่อมือผม
จะง่ายกว่านี้จริงๆ ไม่ได้น้องพี่เอาดาวน้องเนื้ออ่ะ
เอ้ ยเอ้ย
เฮ้ยมันบอกมันจะเอาดาวเหรอพี่
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยดีแล้วดีแล้ว
มันบอกมันจะเอาดาวเหรอพี่ได้ยินจากปากมันครั้งแรกว่ะ
เฮ้ย ของแท้อยู่แล้วครับผม
ดีแล้ว โอเค
อุ้ยสเวฟไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ บ้าหรือเปล่าบ้าหรือเปล่า
ตายตายตายตัวเวกตัวเวกเอ้
เฮ้ย
เรียบร้อย
ยสวย
เฮ้ยไทเกียวมา
เกินไปเกินไป
ไทเกียวมา
เกินไปแล้ว
เวกมา
สามพี่เต่าเกินนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมาตรงนี้เดี๋ยวมันต้องมาตรงนี้เพราะว่าคีบเข้าป้อม
ตีเต่านะครับมีมีใครมาโซนผมหน่อยได้ไหม
ล้างไม่กบ น้องก็จะลอยมัน
หนูไม่อยากให้พี่เสียวเล่นน่ะ
โอ้กดตีแล้วโอ้
เป็นไรนะพี่ฝันดีนะ
มันหายเนี่ยยอนเอฟเคเหรออ๋ออยู่นู่นอยู่บนอยู่บน
อติ
เอฟเคไหมล่ะแมว
เออ
อยู่บนอยู่บนอยู่บน
ผู้ชอนเอฟเคไหมล่ะแมว
อยู่บนอยู่บน
ความลาเป็นของกูแล้ว
กำลังหาวิธีเล่นของมันอยู่นะมั้ง เองไม่ต้องหรอกน้องพี่เห็นเองแล้วความตายจะมาเยือนเองหน่อย
ความลา
กดอันตีแล้วเว้ยมันกดอันตีแล้ว
เนี่ย ทำไมเป็นกูที่ตาย
เออมันไม่ไป
ตรงนี้ไม่ต้องเก็บสแต็กเยอะดีกว่าไปเลยบนดารำอยู่นั่นแหละ มาสวนทีเดียวกูตาย <laughs> ประมาทไม่ได้นะ Swake
โอ้โห
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ออฟซิเดีย
What the fuck โอ้โห
ลาก่อนพี่
ทำอะไรไม่ได้เลยอะ
ออฟซิเดียมันปาตีใส่ผมอะตะกี้เนี้ย
กอกงเล็บมาละ
กลัวหรือเปล่ากลัวหรือเปล่ากลัวหรือเปล่าผีหลอกผีหลอกผีหลอกว้า
นั่นนั่น
โอ้
ว้าว้า
ยเฮ้ยมาจากไหนวะ
ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยหล่อของแท้เนี่ยแม่งอยู่ก็หอมาเป็นซูเปอร์แมนเหรอ ป้าเปล่าน้องช่วยไปด้วย
แล้วแล้วเราออกจากหนูทำไมเรา เราไปวิ่งหนี support หาพระแสงอะไร
ใครจะไปรู้ว่าน้องพุ่งมาขนาดนั้นน้องมาบินมาเลยอ่ะ
พี่พี่วิ่งหนีหนูทำไม
มันฟิกไปแล้วไทยไทเกียวฟิกไปแล้วไทเกียวฟิกไปแล้ว เฮ้ยเอ็มเอ็มตีบ้านดิเออกูเอ็มเอ็มนี่หว่า
โอ้ยจะไปเกิน
ไทเกียวอยู่ตรงไหนนะ
บน
เอาเลยเอาเอาหลอดหลอดหลอดอุ้ยอุ้ยหลอดไม่ได้ละ
เอ้าอยู่นี่จริงด้วยอยู่นี่จริงด้วยอยู่นี่จริงด้วย
ได้แน่สเวกได้นะได้นะสเวก
ระวังมันรวบสวนระวังมันรวบสวน
ไอ้เอ้ย
กูบอกแล้วระวัง
มันไม่รวบสวนแต่แม่งยกเลย
เฮ้ยมันมัน
มันมามาหายตัวมาแล้ว เรียบร้อย
โอ้รวบอีก โอ้รวบอุบาทจัด
เออ
นั่นแหละนั่นแหละอยู่ในพุ่มเลยสิ
จริงปะ
จริง
จริงปะเดี๋ยวไปดูให้แมว
เห็นมีเลย
ไหนวะดูให้แมว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
ในพุ่มไหน Swake เราดูไม่รู้พุ่มไหน
จอยเอสจอยเอส จอยเอสจอยเอสจอยเอสโดนตีแล้ว อุ้ยมันรวบมันรวบในป้อมโอเคสวย สาวไส้ให้กากิน
ป่านี้
เอาหู
เฮ้ย
โอ้โห
เรียบร้อย
โอ้โห
ป่าเราโยนเนี่ยป่าเราโยน
ป่าโยนป่าโยนไอ้แมว
เปล่านะ
ฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆชื่อต่อไปเกาะกันเบิร์ดใช่ไหมเกาะกันเบิร์ดใช่ไหม
เกาะกันน้องชายพี่ Swake เอาก็เขามีน้องชายชื่อเบิร์ดนี่
ฮ่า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 
<laughs>
ฮ่า
เออ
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 เออ เออ
ว้า
เหี้ยเหี้ย
เฮลมีเฮลมี พี่กลับแล้วน้อง
เชี่ย
เสียงมันแต่ไกล
อย่างนี้ลาดช็อตลาดช็อต
ต่อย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 
เตะมาพี่
กันน้องชาย Swake
เฮ้ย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 พลิกได้พลิกได้
เออ
เปิดเปิดหลอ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 ดเปิดเลยเปิดเลยเปิดหลอดเลยตามไปต้องรีบเอานะต้องรีบเอานะ
เปิดหลอดเปิดหลอด บอกมึงอ่ะ
ไม่เชื่อมันรอมันรอร้านเวกไปไปกัดไปกัดมันไปกัดมันเอา
อยู่นี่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 
มันอยู่นู่นมันจะรอรัดยังไงวะ
น้องอยู่ ระแวงไปหมด
เอากูชื่อออนให้ทีดิแม่งหมั่นไส้ว่ะ
ป่ามันเนี่ย
มาแล้วเนี่ยมันมาแล้วเนี่ย
น้อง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 
ไอ้แมวเอากูชื่อออน
ไทยไทยไทย
มันตายพี่มันตาย
เออ
เรียบร้อย
แค่นั้นแหละเล่นง่ายแล้ว
ก็แค่นั้นแหละพี่เอ้ย แค่นั้นแหละ
พี่บูดันไปพี่ดันไปยาวๆพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
กำลังผมกำลังไปเติม
สโลสโลสโลได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ตามไปแมวตามไปมันโยนไปแล้วมันโยนไปแล้ว
เอาเนี่ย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 ได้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 
เออ
สวย
มันก็แค่นั้นแหละ
ป้อมนี้เป็นของเราป้อมนี้เป็นของเราเราได้ป้อมแล้วพี่
ตีป้อมตีป้อม
damage ยอดเยี่ยมว่ะเท่ปะ
เร็ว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 
สุดยอดนะ
เฮียเนี่ย
ระวังมันรวบสวยระวังระวังมันรวบสวยระวังมันรวบสวยตีบ้ตีบ้านก่อนตีบ้านก่อน
น้องน้องมีล้างไหมน้องมีล้างไหม
มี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 
โดนล้างล้างเออเออนั่นแหละ
ล้างล้างล้าง
เฮ้ย ล็อกอันติออสซิเดียตายไหม
เชี่ยที่พี่ได้ damage
เออ
เรียบร้อยตาย
ตีป้อมดิตีป้อมดิตีป้อมดิตีป้อม
ตีป้อมตีป้อมตีป้อมโอ้ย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 
เอ็มเอ็มกูอยู่ไหนเนี่ย
เออ
เออ
เย
กูเนี่ยเอ็มเอ็ม
้
เอ็มเอ็มกล้ามเนื้อนะน้องนะ
เออ
เนี่ยพี่วันนี้ผมบอกแล้วพี่เฮ้ยแล้ว เอ็ม วี พี ได้ไงวะเนี่ยโอ้ย
เฮ้ยเหรียญเงินอีกแล้วเก่งเว้ย
เออดูดูป่าดิดูป่าดิ
ไหนเนี่ย
<laughs> ผมแค่ไม่อยาก
ป่าทำอะไรอะ
เฮ้ย
โชว์ฝีมือบ้างเฉยนะที่ผมโชว์ไป
ป่าทำอะไรอะป่า
ทุกคนจะได้เหรียญเงิน
ป่าป่าเล่นยังไงให้ต่ำกว่าโลป่ะป่า
จริงจริงเฮ้ยแล้ว
นั่นนั่น
แล้ว เอ็ม วี พี ได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย เอ็ม วี พี ได้ไงวะ